สิบนาที เหลืออีกยี่สิบนาที ทำคะแนนไม่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เอาแปรตั้งมา ศีรษะ ขึ้นมาบุ๋มโอ้โห บ่วงแทบพังนะครับ เอ่อเราใช้บ่วงนี้ทุกปีนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะครับแล้วก็ไม่ให้วัดอื่นยืมด้วย <laughs> นะครับ เราใช้วัดราชคฤห์วัดเดียวนะครับสำหรับบ่วงนี้นะครับ รูไหนเล่นไม่ได้ครับจับเลยแล้วปล่อยให้มันตกพื้นนะครับแล้วเริ่มเล่นกันใหม่นะครับ เพราะว่าสถานที่เรามันเดี๋ยวนี้เริ่มคับแคบนะครับมันไม่เหมือนก่อนแล้วนะครับ ลิเกต้องไปอยู่ในศาลาเลยวันนี้ลิเกหน้าวัดมีลิเกนะครับ อ่ายังไปอยู่ในศาลาเลย ไอ้ศาลาที่มีโดมหน้าวัดนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับหลังจากการแข่งขันกีฬาตะกร้อลอดบ่วงจบแล้ว รู้สึกว่ามโหรสพจะเป็นหน้าที่ของ น่าจะเป็นตลกนะครับ น่าจะเป็นคณะตลกนะครับ ฮะอ๋อกระบี่กระบองนะครับของโรงเรียน ธนบุรีวรเทพีพลารักษ์นะครับ อ่า เออแล้วก็มีอังกะลุงของนักเรียนโรงเรียนวัดราชคฤห์นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็มาชมกันได้นะครับ ฮะ อ๋อคืนนี้มีสามอย่างเลยเหรอ อ๋อแล้วมีตลกคณะศรี ศรีธัญญาไอ้นั่นมันโรงพยาบาลบ้าไหมเหรอ <laughs> เขาเขามีชื่อไหมเหรอ พลาหมายเลขสี่อีกสิบห้าคะแนนเต็มหมายเลขสี่เล่นท่าอื่นต่อไป เขาอะไรนั่นนามสกุลศรีธัญญา ชื่ออะไรล่ะ มาเป็นผู้หญิงอ่ะ เออเป็กกี้ศรีธัญญาแม่คุณพิสารบอกตลกคณะศรีธัญญา <laughs> เราก็งง เออ คืนนี้พบกับตลกเป็กกี้ศรีธัญญานะครับกระบี่กระบองของโรงเรียนธนบุรีวรเทพีพลารักษ์และ อังกะลุงของโรงเรียนวัดราชคฤห์อ่า เป็นอันที่รู้กันนะครับหลังจากการแข่งขันกีฬาตะกร้อลอดบ่วงเสร็จแล้วนะครับ พิธีกรก็เป็นหน้าที่ของคุณจ๋องแจงเชิญยิ้มนะครับ เวลาผ่านไปยี่สิบสามนาที ทำคะแนนไม่ได้หนึ่งร้อยหกสิบ
เวลาผ่านไปยี่สิบสามนาทีครับ
กำลังไล่หลักสองร้อยนะครับสำหรับคณะบีที
หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนของทีมบี
เอสตลาดภู
ที เอสตลาดพลูนะครับ คณะแรกประเดิมงานวันแรกของงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
ต้องรีบไล่หลักสองร้อยเป็นการด่วนนะครับ ทำคะแนนไว้เยอะๆนะครับ ถ้าท่านทำคะแนนไว้น้อยคณะแต่ทีหลังท่านเขาลูบปากนะครับ ทำไว้เยอะๆ
เวลาผ่านไปยี่สิบสี่นาทีครับ
คณะแต่ทีหลังท่านเขาจะได้เหนื่อยนะครับ
เวลาผ่านไปยี่สิบสี่นาที
ถ้าทำไว้น้อยๆเขาสบายเลย เพราะว่า งาน
เข้าลายนี้ผมดิเข้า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 ลายนี้ผม
เทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเราไม่มีการชิงชนะเลิศนะครับ เอาไปเลยครับแชมป์ในแต่ละวันนะครับอันดับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็คณะที่สี่ ห้า หกไล่หมายเลขหกอีกสิบสองคะแนน นะครับอันดับ สี่ ห้า หกก็รับค่าพาหนะไปนะครับ ในแต่ละวันนะครับสำหรับบ่วงยอดลูกละสองร้อยบาทนะครับ จากคุณพิสารชุ่มวิจิตรนะครับประธานจัดงานนะครับ ประธานจัดงานนะครับ แต่ได้เท่าไหร่เอาไปคณะนะครับสำหรับบ่วงยอด ให้ทุกคณะในแต่ละวันนะครับ ก็จะเติมนมเติมอะไรลงไปเพื่อความเข้มข้น วันนี้เอาออเดอร์ไปก่อนนะครับวันแรกยังคลุกคลักกันนิดนึงนะครับ วันนี้มีด้วยกันหกคณะนะครับไต่กันเข้าไปเลยนะครับ ศีรษะหมายเลขสี่อีกสิบคะแนน คะแนนรวมหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ยี่สิบห้านาทีเศษ เอ่อจะทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะครับสำหรับคณะ บี ที เอส ตลาดพลู เวลาเหลือไม่มากแล้วนะครับ ต้องรีบไล่หลักสองร้อยเป็นการด่วนนะครับ อ่าฮัลโหลเออไม่ดังหน่ ดับ มโหรสพของเรามีทุกคืนนะครับไม่ว่าจะเป็น มวยทะเลนะครับเรายกทะเลขึ้นมาไว้บนบกนะครับ แล้วก็จะมีเสาตกเสาตกน้ำมัน เสาปีนน้ำมันเออนะครับ อย่านึกว่าพวกสิงโตจะได้เปรียบไม่ใช่นะครับเรากำหนดนะครับต่อตัวได้แค่ไม่เกินสามชั้นเออสองชั้นแล้วหลังจากนั้นท่านก็ต้องปีนขึ้นไปนะครับอ่า อย่านึกว่าเอ้ยกูสิงโตกูต่อเก่งฝันไปเถอะเดี๋ยวก็รู้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้เออเดี๋ยวจะมีทีมงานเด็กวัดมอลงไปปีนด้วยนะครับเอาไอ้ยาวเนี่ยเป็นฐานเออไอ้มดอยู่ยอด <laughs> เออแล้วคุณเคอยู่บนไอ้ยาวอีกทีหนึ่งอ่า <laughs> รับรองสนุกแน่ เออปีนี้คุณพิสารบอกลุยเต็มที่นะครับจัดกีฬาพื้นบ้านนะครับ ไม่ใช่งานประจำปีวราชคฤห์นะครับเป็นงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตาก นะครับ เรามีด้วยกันเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีการเดินเทิดพระเกียรตินะครับ หรือขบวนแห่นะครับจากวัดราชคฤห์ไปยังวงเวียนใหญ่นะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นนะครับ แต่ละขบวนก็ต้องมาก่อนนะครับ เพื่อมาจัดริ้วขบวนให้สวยงามนะครับ
เวลาตอนนี้ผ่านไปยี่สิบห้านาทีครับ
ด้วยความพร้อมเพรียงกันของพี่น้องชาวธนบุรี
ยี่สิบห้านาที คะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองคะแนน
เวลาผ่านไป ยี่สิบแปด นาที
ขออ่ายี่สิบแปดนาทีครับ
ทำคะแนนไม่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
ขออภัยครับเวลาผ่านไปยี่สิบแปดนาทีครับ
อะไร ลายหมายเลขเจ็ด อีกสิบสองคะแนน
ลูกไหลอีกสิบสองคะแนนครับ
คะแนนรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะครับในระหว่างที่ตะกร้อยังยังไม่เข้าบวกผมก็จะประชาสัมพันธ์ศีรษะหมายเลขเก้าอีกสิบคะแนน คะแนนรวม สองร้อย ศีรษะหมายเลขเก้าเต็มอีกสิบคะแนน คะแนนรวมสองร้อยสิบสี่ ยี่สิบเก้านาที ต่อไปไล่หลักสามร้อยครับ บี ที เอส ตลาดพลู เออไล่มันไปทีละเปาะนะครับ อ่าบ่วงยอดลูกละสองร้อยบาทนะจ๊ะ จากคุณพิสารชุ่มวิจิตรนะก็มอบให้ท่านทุกๆคณะนะครับทำได้เท่าไหร่เอาไป บ่วงยอดเฉพาะบ่วงยอดนะลูกละสองร้อยบาท ศีรษะหมายเลขห้าอีกสิบคะแนน เต็มหมายเลขห้า เล่นท่าอื่นต่อไป คะแนนรวมสองร้อยยี่สิบสี่ อีกนิดเดียวสามสิบนาที กำลังไล่หลักสามร้อยนะครับ ไล่หมายเลขหกอีกสิบสองคะแนนเต็มหมายเลขหก เล่นท่าอื่นต่อไปอ่าสองท่าแล้วหมายเลขหก อ่า สองร้อยสามสิบหก เวลาวารีมาเป็นเอามาเปล่าหมายเลขหกอีกแปดคะแนน ใส่บวงให้สิบห้า ไม่ใส่เอาไปแปด ขึ้นมาบวกมาเพียบบวกรวมเป็นท่าเดียวนะครับ โดดไปเลยได้แค่สามครั้งเราจับรวมกันนะครับ นะครับพอจะจะประชาสัมพันธ์งานพวกนี้ตะกร้อก็เข้าเอาเข้าเอาเอาไปตั้งมา เพราะว่าเวลาของคณะ บี ที เอส เหลือไม่มากแล้วนะครับ สองร้อยสี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดนาที เหลืออีกประมาณเก้านาที ไล่สักสามร้อยตั้งราคาไว้สักสามร้อยนะครับ เราเตะคณะแรก ตั้งไว้สักสามร้อย แปรเปอเอาให้หมดนะครับ อะไรๆเป็นคะแนนทั้งนั้น สองร้อยสี่สิบสี่ มาเปล่าหมายเลขหกอีกแปดคะแนน สองร้อยสี่สิบสี่
เช็คความเร็วอินเทอร์เน็ต
เอ่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ที่วัดราชคฤห์ เออ
ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณสามสิบสามนาทีสามสิบสี่สามสิบสี่นาทีครับ
<laughs> มาอะไรหมายเลขเก้าบวงยอดอีกสิบสองคะแนน
สามสิบสี่นาทีสองร้อย สองร้อยห้าสิบหกครับ
เออสองร้อยละอ่า
สามสิบสี่นาที
คะแนนรวมสองร้อยหกสิบสี่
สองร้อยหกสิบสี่ครับ
เออ สาม สามนาที
เหลือเวลาการแข่งขันอีกสามนาทีครับ
กำลังไล่หลักสามร้อยมาอย่างกระชั้นชิดสำหรับคณะ บี ที เอส ตลาดพลู ชั่วโมงนี้อะไรเอาให้หมดนะครับยกเว้นเต็มนะไม่ให้ ไล่หมายเลขเก้าเออตีแบบไซๆไปอีกสิบสองคะแนน เออไอ้ลูกมันไม่น่าจะเข้าแล้วกลับเข้า
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนๆตะกร้อลอดห่วงนะครับ
เออ ไอ้ลูกมันน่าจะเข้ากับไม่เข้า อ่าไล่หมายเลขเจ็ดอีกสิบสองคะแนนนี่ครับช่วยๆกันหน่อยสักคนละลูกน่าคิด สองร้อยแปดสิบแปด เออเห็นไหมผมบอกแล้วจะช่วยกันหลักสามร้อยมันมาแน่ นะครับ เวลาผ่านไปสามสิบสี่นาที เหลืออีกประมาณหกนาที เฮ้ยสองสามลูกหลักสามร้อยก็มาแล
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆตะกร้อลอด้ห่วงทุกท่านนะครับวันนี้พบกับช่องน้องหมูเพียว
ว
เอฟ ซี ตะกร้อลอดห่วงนะครับแฟนเพจวันนี้ก็มาไลฟ์สดการแข่งขันกีฬาตะกร้อลอดห่วงงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณวัดราชคฤห์นะครับ
เออแนวดีนะครับ
ตลาดพลูธนบุรี
เออ
ทีมที่เห็นอยู่นี่ก็ทีม บี ที เอส
เอาแปรตั้งมา
บี ที เอส ตลาดพลูครับเหลือเวลาประมาณอีก สองสาม นาทีครับ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์โปรไฟล์ครับมาไลฟ์ในเพจครับ
ลูกไหนเล่นไม่ได้เอามือจับแล้วปล่อยมันตกพื้นนะครับ
คณะนี้เป็นคณะแรกครับวันนี้มีหกคณะครับ
สามสิบห้านาที
คณะแรกไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ครับ
เหลืออีกประมาณห้านาที
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแบตไม่พอ ก็เลย มาไลฟ์คณะที่สองเพราะว่ามันมีหกคณะครับวันนี้ก็ต้องไลฟ์ได้ห้าคณะครับ
สองร้อยแปดสิบแปด
สองร้อยแปดสิบแปดคะแนนครับตอนนี้ บี ที เอส ตลาดพลู
อ้าวแปรตั้งมา เออเอาให้เต็ม
ครับผมไลฟ์สดทางช่องน้องหมูเพียว เอฟ ซี ตะกร้อลอดห่วงนะครับแฟนเพจ
เออเอาอีกสักสองสามลูกนะครับ อ้าวแปรหมายเลขหกสามคะแนนเก็บเอาไว้ เออขออีกสองสามลูกเอาหลักสามร้อยมาก่อน ศีรษะหมายเลขสี่อีกสิบคะแนน อ่า เอาหลักสามร้อยมาแล้วนะครับสามร้อยหนึ่ง ใช่ไหมเบอร์สี่เหรอ หัวเต็มยังเล็กลูกหนึ่ง อ่ามีอะไรถามได้นะครับไม่ต้องเกรงใจถามได้เลย ถ้าบอกผมบอกว่าเต็มไปแล้วประท้วงได้นะครับเราให้สิทธิ์ท่านนะครับ แต่ถ้ายังไม่เต็มก็เตะกันต่อไป เวลาผ่านไปสามสิบหกนาทีเศษเออ
เวลาผ่านไปสามสิบหกนาทีครับสามร้อยหนึ่งคะแนน
มิวสิกพร้อมแล้วใช่ไหม ไล่หมายเลขห้าอีกสิบสองคะแนน คะแนนรวมสามร้อยสิบสาม อ่ามิวสิกพร้อมไหมพร้อมแล้วเปิดเลย
เดี๋ยวฟังเพลงไปก่อนครับ
กีฬาเป็นลูกไว้ กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ
หลบ สามสองสาม
สามสองสามครับ
สกอร์บอร์ดสามร้อยยี่สิบสาม
โอลิมปิก
ตอนนี้ไลฟ์สดในช่องช่องไลฟ์สดในช่องช่องหมูเพียวแล้วก็รอดห่วงนะครับเพจ
ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย หัดกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกทั้งโมงเข่าไหลศอกตอบโต้กันถึงใจ คัดไปทั่วไทยจนได้แชมป์มาตีตราติดสแตมป์ได้เป็นแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกเป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกขอให้ท่านนำโชคชื่อเสียงกลับเมืองไทย
สวัสดีครับคุณพี่อารวยบัวทรัพย์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเข้ามาแล้ว
กีฬาเป็นลูกไว้ กีฬาแบบไทยๆทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ฝรั่งเขาก็ยังฝึกหัดเราคนไทยเจนจัดคัดตั้งแต่เยาว์วัยให้เยาวชนสนใจในตะกร้อประเทศชาติเฝ้ารอนักเตะตะกร้อไทย แข่งที่ไหนตะกร้อไทยต้องติดบอร์ดทั้งตบทั้งหยอดจนได้เป็นผู้นำชัยตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์ ตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์มงคงเชียร์กันแซ่บเพื่อศักดิ์ศรีคนไทย
ตอนนี้คะแนนสามร้อยสามสิบหก
วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อยเอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ แพ้ชนะชัยเป็นเรื่องสำคัญขอเพียงความสัมพันธ์ฉันน้องกันที่ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้เชียร์กันให้เต็มที่เต็มกำลังใจ สวยชมสวย ฟาดไปเลย นั่นแน่ วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อยเอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่
เอาละครับนะ
แพ้ชนะชัย
อ่าลูกนี้ให้นะครับอ่าเพราะว่าลูกลูกมันลอยออกจากท่าไปแล้วนะครับ ตกลงเป็นคะแนนรวม สามร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับสำหรับ บี ที เอส ตลาดพลูนะครับ ตั้งราคาไว้แล้วนะครับสามร้อยเจ็ดสิบสามบวงยอดหนึ่งลูก เอ่อมาร์คบวงยอดไว้ด้วย บ่วงยอดหนึ่งลูกนะครับ ต่อไปเป็นหน้าที่ของคณะ คณะอะไรวะ <laughs> ฮะ เออคนดูยังรู้ดีกรรมการกรรมการยังไม่รู้เลยคณะ